ป๋าไป ขึ้นรถกระบะ ใครยังไม่ได้บ้างเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะเสร็จแล้วเหรอถ่ายเสร็จเปล่าเมื่อกี้แล้วมันเสร็จตอนเสร็จเป็นหอมๆมาถ่ายยังมึงต้องถ่ายไปเอามาใหม่ต้องให้ด่าตลอดที่มาวันนี้ห้ามคิดว่าเป็นวันเกิดก่อนสิ่งที่พวกคุณจะเจอในค่ำคืนนี้คือโลกที่คุณไม่เคยเห็นแต่โลกตรงนั้นนะคุณกลับมาคุณอาจจะร้องไห้เลยก็ได้ ถ่ายแล้วนะ โอเค เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นวันเกิดของผมเองนะครับโปรดิวเซอร์ยุงนะงานวันเกิดที่ผ่านมาก็ไปกินเหล้านะครับไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปร้องรำทำเพลงเมาทุกงานทำเพื่อความสุขของตัวเองไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยจนมานี่ครับงานวันเกิดปีล่าสุดนะครับในวัยอายุ 41 ปีผมเกิดตระหนักครับวันเกิดในวันนี้นะครับอยากทำเพื่อคนอื่นบ้างเอาตรงๆก็คือตอแหลสร้างภาพนี่แหละนะครับแต่ผมอยากทำผมก็เลยประกาศนะครับบอกพี่น้องลูกเพจบอกไปเลยนะครับว่าใครมาได้นะครับมาช่วยงานวันเกิดผมผมจะทำข้าวกล่องไปบริจาคให้กับพี่น้องที่กำลังลำบากอยู่ในช่วงวิกฤตโควิดไม่รับบริจาคเงินไม่ขอเงินไม่ขอเงินใครถ้าอยากมามาออกแรงกันมาออกแรงอย่างเดียวนะครับในงานนั้นก็มีพี่น้องลูกเพจมากันเต็มเลยแต่นะครับสุดท้ายเนี่ยผมเอาเฉพาะคนที่สามารถมาได้จริงๆนะครับขอ 40 คนเท่านั้นและในวันนั้นครับจึงเกิดเป็นคลิปนี้ครับตลาดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบกันเนื้อไก่ข้าวนะครับแล้วก็พวกไอ้เครื่องปรุงทั้งหลายพี่สานำทางหน่อยเร็วเจ้าของครัวของเราในวันนี้พี่สานำทางหน่อยพาไปซื้อวัตถุดิบหน่อยโอเคไหมโอเคไปไปไป พี่สาลองซื้อเนื้อไก่ใช่ป่ะเพราะวันนี้เราตั้งใจจะทำนี่โอเคถึงละพี่สาวันนี้เราจะทำข้าวกล่องเอาเป็นไก่กระเทียมนะมีไข่แล้วมีไก่กระเทียมเพิ่มไปด้วยต้องซื้อเนื้อน่องประมาณไหนเนื้ออะไรต้องซื้อเนื้ออกฮะ
ใช่
โอเคงั้นเอาเนื้ออกมา300กล่องต้องใช้ประมาณกี่กิโล
ประมาณ25
ตีไป30กิโลโอเคงั้นหยิบไปเลย ทุกคนมาในงานวันนี้ก็อยากจะไปช่วยกันทำความดีเนาะผมบอกก่อนนะครับว่าที่มาวันนี้ห้ามคิดว่าเป็นวันเกิดก่อนห้ามคิดว่ามาปาร์ตี้วันเกิดปาร์ตี้วันเกิดส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วก็มาร่วมสนุกกันมาเป่าเค้กมาเฮฮามาดื่มเหล้าอะไรพวกนี้วันนี้ไม่ใช่เลยวันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีความสนุกรื่นเริงเลยวันนี้สิ่งที่เราทำกันเนี่ยดีไม่ดีพี่จะร้องไห้ด้วยครั้งก่อนผมไปมาผมทำไปที่หัวลำโพงปรากฏว่าเราแบกกันไป100กล่องน้องๆช่วยถือเดินออกไปนิดเดียวมีป้ายรถเมล์อยู่เรากะว่าจะเดินทั่วหัวลำโพงเลยเพื่อแจกเขาเรียกคนตกรถไฟกับคนที่ไร้บ้านเรื่องตลกก็คือผมเดินไปแค่ป้ายรถเมล์100กล่องหมดภายใน5นาทีสิ่งที่พวกคุณจะเจอในค่ำคืนนี้คือโลกที่คุณไม่เคยเห็นแต่โลกตรงนั้นนะคุณกลับมาคุณอาจจะร้องไห้เลยก็ได้เข้าใจป่ะดังนั้นห้ามคิดว่ามันเป็นงานวันเกิดคิดว่าเราไปทำความดีร่วมกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้ทำป้องกันมากๆก็คือต้องใส่เฟสชิลด์กันแล้วก็มีผ้าปิดปากอีกอันนึงวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมนะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับครั้งก่อนเนี่ยเราไปแจกกันแค่ทีมงานผมแค่4คนแต่ครั้งเนี้ยเราพาคน40กว่าชีวิตไปแจกผมบอกเลยความโกลาหลความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอนหน้างานเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมจึงต้อง brief ทีมงานก่อน1เลยนะครับก็คือ brief ให้เขาใส่ face shield 2ก็คือ brief ให้เขาเนี่ยนะครับดูสถานการณ์ให้ดีเอาตรงหน้างานเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับ FC อาจจะเกิดอันตรายกับแฟนคลับก็ได้เราต้องเตรียมการป้องกันไว้ก่อนไม่งั้นนะครับเดี๋ยวหน้างานเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาผมรับผิดชอบชีวิตลูกเห็นไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้ผมได้แม่ครัวมือหนึ่งนะครับพี่สาวผมพี่น้องกับพี่สา ทำนี่กันไก่กระเทียมซึ่งหมักไว้แล้ววันนี้เราทำไก่ทั้งหมดมีพี่เบียร์เนี่ยเอาไก่กระเทียมเนี้ยนะครับ20 โลส่วนบ้านเราเนี่ยทำเพิ่มอีก30 โลนะครับทั้งหมด50 โลเพื่อให้มันเต็ม300 กล่อง ในร้านเนี่ยที่เราทำอาหารเนี่ยขอบคุณนะครับพี่สานะครับเขาเป็นเจ้าของร้านขนมปังและเขายกครัวให้เราทำเป็นที่ปรุงอาหารนะครับสำหรับแพ็คข้าวกล่องไปส่งบอกเลยนะครับแฟนคลับ FC ของผมเนี่ยมาช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบสนุกมากบอกเลยในร้านนวลในวันนั้นชุลมุนมากเพราะว่าเราต้องผลิตข้าวกล่อง300 กล่องบอกก่อนว่าครั้งก่อนหน้านี้นะครับเราเคยทำไข่เจียวไปบริจาคนะครับผมทำไข่เจียวไปแล้วใส่กล่องไปอย่างเดียวแล้ววันนั้นเรารู้สึกว่าข้าวไข่เจียวเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันน้อยไปทำกับข้าวไปเพิ่มไหมเป็นไก่ด้วยแล้วมีไข่เจียวด้วยน่าจะดีนะครับคนที่ได้รับเนี่ยเขาน่าจะอิ่มด้วยแล้วก็อร่อยด้วยจึงเกิดเป็นเมนูเนี่ยครับ ฝั่งนี้ทำไปเดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนู้นแพ็คอยู่นะครับมีทำไว้แล้วด้วยไปดูฝั่งนี้เป็นไงแพ็คเป็นไงเฮ้ยหนีไปไหนหมดตรงนี้ข้าวหุงมานี่ดูนะฮะดูพี่น้องดูข้าวหม้อหนึ่งเนี่ยเอามาตักเป็นกล่องๆเงี้ยครับได้ประมาณ70 กล่องเราหุงกันวันนี้น่าจะหุงประมาณ 7-8 หม้อเดี๋ยวในนี้ครับจะมีไข่มาด้วยนะไม่รู้ว่าไข่ต้มหรือไข่เจียวนะครับเดี๋ยวจะมีไข่ไปด้วย มาตั้งไฟพี่เลยมาช่วยกันครับขอมือสะอาดล้างมือก่อนนะใครยังไม่ล้างมือล้างมือก่อนนะ ไล่ไก่กระเทียมหม้อเมื่อกี้ได้ยังครับหรือยังไม่ได้
ไปแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอถ่ายเสร็จเปล่าเมื่อกี้แล้วมันเสร็จตอนเสร็จเป็นหอมๆมาถ่ายยังมึงต้องถ่ายไปเอามาใหม่แล้วมาเทใส่กระทะใหม่ไอ้เหี้ยปล่อยไปได้ไงยังไม่ถ่ายตอนจบต้องให้ด่าตลอดเราจะถ่ายเป็นแบบไข่เหมือนออมเล็ตเนอะพี่เนาะผมขอปรุง แม่ผมสอนแบบนี้เลยก็คือไข่ซีอิ๊วอันนี้ผงปรุงรสนะครับโอเคนี่น่าจะมีประมาณ12 ลูกเดี๋ยวผมตีทีเดียว12 ลูกเลย เดี๋ยวไอ้ไก่กระเทียมเมื่อกี้ต้องเมคสร้างภาพอีกทีนะ ตักหมดแล้วครับตายห่าแล้วไม่มีใครดูอะไรให้กูเลยวะไอ้ไก่กระเทียมเมื่อกี้เนี่ยที่กูไม่อยู่อ่ะตักออกมาเพื่อถ่ายชิมก่อนมาฮะโอเคเป็นการเจียวไข่ที่เยอะที่สุดในชีวิตผมละอ่ะดูนะคือคราวก่อนผมทอดอร่อยมากผมบอกเลยนี่คือไฟแรงเลยใช่ไหมน้องมาพร้อมนะฮะพร้อมนะฮะมาได้ทีละหน่อย ได้ทีละจานหอมมากที่นี่ถ้ามีน้ำปลาจะสวยมากนะครับ อ้วนพี่ว่าได้ละผมว่าได้แล้วเนาะโอเค ไข่เจียวมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับเพราะว่ากระทะมันไม่ได้เอื้อมหน่วยเนาะแต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่สวยเหมือนที่กระทะแหละโอเคมาชิมกันครับพี่ยุ้ยช่วยจัดการให้หน่อยครับว่าได้ไหมนิดเดียวพอเดี๋ยวเอาไปแจกเขาไป ร้อนนะ
อืม กรอบกรอบกรอบ
ขอทีนึงขอทีกรอบกรอบแสดงไม่อร่อยผมรู้ผมเอานิดนึงนะครับเดี๋ยวไปแจกชาวบ้านเขาจะได้รู้
ร้อนโคตรร้อน
ต้องเค็มกว่านี้อีกนิดนึง
เจอไปได้เลย
อร่อยแต่ต้องเค็มกว่านี้นิดนึงโอเคเอาไปตักใส่กล่องให้เลยครับอันนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยครับในระหว่างการที่ถ่ายทำกันอยู่นะครับคือเราทำไข่เจียวกันแล้วมันมีบางอย่างที่มันโป้งป้างโป้งป้างผมเองก็เป็นคนใจร้อนเนอะก็มีการ ด่าทีมงานเสียงดังลั่นร้านเลยนะครับ FC นี่อยู่ในงานนั้นก็อาจจะตกใจเฮ้ยทำไมโปรดิวเซอร์ยุงมันปากร้ายปากหมานะครับอารมณ์ร้ายขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยขอโทษที่ผมเนี่ยนะครับไม่น่ารักแล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่ได้ take care ใครเลยนะครับปล่อย FC ที่มาเนี่ยบางคนก็คือแทบจะไปหวัดดีครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้เจออะไรไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะครับขอโทษ FC ทุกคนที่มาในงานนะครับขอโทษจริงๆที่ไม่ดูแลเอาว่างานนี้มันเป็นงานที่เราไปทำเพื่อคนอื่นเนาะเอาไว้เรามีงาน Meet and Greet เรามาเจอกันแล้วค่อยเป็นอีกงานแล้วกันนะครับขอโทษด้วยนะที่นี้นะครับมาใครที่ยังไม่ได้ทำครับมาขั้นตอนต่อไปมีอะไรอีก
โอรับแจ้งว่าไข่เหลือกระทะเดียวกับข้าวไม่มีแล้วจะทำยังไงต่อ
ไข่เหลือกระทะเดียว
ไก่เหลือกระทะเดียวไก่หมดแล้ว
ไข่ไก่หมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ข้าวเหลือ
ข้าวเหลือประมาณ2 หม้อ
ตอนนี้เราได้กี่กล่องแล้วดีกว่า
ตี190ตี
โอเคซื้อเพิ่มดีกว่าตอนนี้ปัญหาคือข้าวเหลือกับข้าวไม่พอใครทอดไข่ทอดไข่ไปนะทอดแบบออมเล็ตเลยพี่ผมขอประมาณ50กล่องรอผมเดี๋ยวกลับมา ระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับเราคำนวณข้าวกับวัตถุดิบอาหารไม่พอผมมาไปซื้อที่ตลาดมานะครับจำนวนหนึ่งเราคิดว่าไก่ของเราเนี่ยพอแล้วปรากฏเรามาทำกันจริงๆไม่พอ300กล่องโชคดีมี 7-Eleven อยู่ข้างๆนะครับเราเลยซื้อวัตถุดิบเพิ่มครับความวุ่นวายอยู่ตรงนี้จะถึง4 ทุ่มแล้วอาหารยังไม่เสร็จนี่ต้องไปซื้อเพิ่มด่วนไปตลาดไม่ทันแล้วครับสวัสดีฮะนี่เป็นเฮ้ยทางนี้คุณพ่อ CEO เจลนะครับคุณพ่อ CEO เจลนี่ FC พี่น้องลูกศิษย์ของเราป้ากับเจลของนี้เดี๋ยวเราจะทำอาหารไปแจกพี่น้องที่อยู่ย่านหัวลำโพงกันคุณ2คนไปช่วยชิมให้หน่อยไปช่วยชิมนิดนึงว่าได้ไหมพี่น้องตรงนี้ทำไอ้นี่ไข่ต้มมันง่ายไปหลังเลิฟหลังครัวไปหลังครัวพี่เจลเดี๋ยวผมจะให้คุณกับคุณพ่อคุณ
ครับผม
ในฐานะที่คุณเป็นอาจารย์ผมช่วยชิมหน่อยว่าไก่กระเทียมเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้าง
เฮ้ยนี่มันไข่ไหมเหรอ
นู่นอันนู้น
อ๋อ
อ๋อครับเดียว
เอาเจลปรุง
ไม่
ถ้าไม่อร่อยนี่โทษผมนะ
ครับ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอาพี่เจลใส่ทีอีกทีพี่ว่าจืดไปนิดนึงพอละโอเคเยี่ยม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 โอเคอ่ะผัดนิดนึงเอามาชิมใส่ช้อนเล็ก
ใส่กับข้าวได้เลยครับเพราะ
1 2 3พี่เจลรสชาติเป็นไงอ่ะดู
1 2 3 4 5
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
อร่อย
ครับ
รสชาติได้ป่ะ
ครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะเอาไปใส่ข้าวมันน่าจะได้ละอ่ะป้าขอป้ามากล้องมาลงคุณเจ้าดูเนี่ยจะไม่เคารพเนี่ยกูจะไม่เรียกพ่อตรงเนี้ยป้าเป็นไงได้ยัง
ยอดเยี่ยม
เราไปให้คนกินได้อร่อยใช่ไหม
ถ้าเราทำอร่อยจากใจเรารสชาติอร่อยทุกคนต้องอร่อยเหมือนเรา
โอเคมาเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องเลยพี่สาฝากด้วยไป พูดถึงยังอยากกินอยู่เลยนะครับไก่ทอดกระเทียมของเราเนี่ยทำมารสชาติเค็มๆเลยนะแล้วก็กินกับข้าวไม่ต้องใส่น้ำปลาพริกเลยอร่อยมากๆแล้วก็มีไข่เจียวโปะไปด้วยนะครับผมว่าคนที่ได้รับข้าวกล่องในวันนั้นน่าจะมีความสุขกับข้าวของเรานะตอนนี้เราได้ใกล้เคียงจะ300กล่องนะครับทุกคนขมักเขม้นมากเราผ่านอุปสรรคก็คืออาหารวัตถุดิบไม่พอแต่มันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำไข่เจียวเพิ่มนะครับทำไข่ต้มเพิ่มเรียบร้อยแล้วแพ็คใส่กล่องเสร็จเราจะขนใส่ถุงพลาสติกแล้วเดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถกันนะโอเค ตอนขนของขึ้นรถมันไม่ใช่แค่ข้าว300กว่ากล่องครับมันมีน้ำดื่มอีกเป็น300แพ็คมีผลไม้อีก400กว่าชุดพี่น้องนะครับพี่สาวของเรานี่ก็เอามาคือแต่ละคนก็ขนกันมามีน้ำผึ้งด้วยมีของมีเค้กมาแจกเต็มเลยคือหน้างานเนี่ยแต่ละคนเอาของมาช่วยกันแจกเต็มเลยปรากฏว่าตอนขนเราไม่ได้คำนวณไว้รถกระบะไม่พอเลยต้องแบกไปในหลายๆคันครับแต่ความน่ารักของเราก็คือผู้หญิงนะมาแย่งกันแบกผมแล้วบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงไม่ต้องแบกเอาผู้ชายมาแบกเข้าใจว่าเขาก็แย่งกันทำเพราะว่าเขาอยากช่วยเข้าใจว่าเอาเป็นว่าผมก็ไม่ห้ามครับคนละไม้คนละมือ พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปทำความดีกันละนะครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยกันละนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวตอนนู้นอาจจะวุ่นวายมากแล้วเดี๋ยวผมคงไม่ได้มาทำอะไรกันสุดท้ายแล้วผมอวยพรในตรงนี้เลยครับขอขอบคุณทุกคนปีนี้ผมอายุ41ปีหน้าผม42ผมขอให้ทุกคนปีหน้ามาเจอกันที่กี่ไหมปีหน้าหวังว่าเราจะมีรอยยิ้มกันนะเนอะจะมีรอยยิ้มมากกว่านี้ด้วยสู้ๆแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวลำโพงโอเคไหมโอเคนะครับกินข้าวไปเลยนะเหนื่อยนะโอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่เป็นแค่การเริ่มต้นนะครับนี่แค่การทำอาหารแพ็คของใส่กล่องเนี่ยก็วุ่นวายนะครับก็เรียกว่าลำบากกันแล้วในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปลงสนามนะครับเราจะไปที่หัวลำโพงสถานีหัวลำโพงนะสถานีรถไฟนะครับที่มีคนตกรถเนี่ยมีคนลำบากเต็มเลยและที่สำคัญนะครับงานนี้ผมไปที่ย่านสนามหลวงด้วยซึ่งมีคนที่เป็นคนไร้บ้านเต็มไปหมดเลยความลำบากหน้างานที่เราแฟนคลับได้สัมผัสกันจริงๆนะครับเหมือนที่ผมเคยสัมผัสเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครั้งหน้าครับคนจะไปแจกตรงไหน เรา ได้เดี๋ยวผมไปแจกนอกโอเคตรงไหนได้พี่บอกหน่อย มาพี่มาเอาของกัน พี่รัตนพลสวรพิน ได้ทุกคนแน่นอนพี่น้องรอแป๊บนึงนะครับ Happy birthday to you ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องมีเค้กเลยแค่พี่น้องมาวันนี้มาร่วมลำบากกับผมผมก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆนะ